ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 669 ดินแดนแห่งความตาย ตอนที่ 4 อูเสียเดินตรงไปที่หินสีดำก้อนหนึ่งอย่างช้าๆ แค่พริบตาเดียว เย่ฉาก็ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านข้างของอูเสีย และดึงนางออกมาอยู่ข้างๆก้อนหิน ก่อนที่อูเสียจะทันได้สติ ก้อนหินสีดำที่นางเพิ่งยืนอยู่ข้างๆ ก็พลันถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโดยเงาสีดำขนาดมหึมา ก้อนหินสีดำที่แข็งมากนั้นแตกสลายกลายเป็นฝุ่นในทันที คุณหนู เราต้องไปจากที่นี่ทันทีขอรับ เย่ฉาพูดอย่างรีบเร่ง เขายืนอยู่ข้างหน้าอูเสียเพื่อปกป้องนาง ขณะที่จ้องมองไปที่เงาสีดำที่กำลังใกล้เข้ามาอย่างช้าๆ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวล เงาสีดำนั้นถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีขาว มันมีขนาดใหญ่อย่างไม่น่าเชื่อ แม้จะมีแสงไฟจากบอไฟ พวกเขาก็ยังไม่สามารถมองเห็นมันได้อย่างชัดเจนเลย แต่รังสีกดดันที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อนั้น อยู่ในระดับที่เหนือกว่าที่พวกเขาเคยเจอมาก่อน เจ้านั่นมันคืออะไร เชียวชูจ้องไปยังเงาสีดำขนาดมหึมาที่อยู่ในหมอก แม้ว่าเขาจะไม่สามารถมองเห็นได้ เอ๊ะ เจ้านั่น บอกไม่ได้ว่ามีรูปร่างเป็นยังไง แต่ดูจากขนาดของมันแล้ว มันไม่ได้เล็กไปกว่าร่างที่แท้จริงของท่านแบะแบะเลย อย่าบอกนะว่ามันคือสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์อีกตัวน่ะ ฮัวเหยาพูดพร้อมกับตกตะลึง ตอนที่มู่เฉียนฟ่านเจอกับสัตว์ประหลาดที่ก้นเหว เขาไม่เห็นด้วยซ้ำว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นเป็นยังไง และในตอนนี้คณะเดินทางทุกคนก็ตระหนักว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้จะต้องเป็นตัวที่มู่เฉียนฟ่านเคยเจอเมื่อครั้งนั้นอย่างแน่นอน สัตว์ประหลาดตัวนั้นใหญ่จนนึกไม่ถึง ในขณะที่มันยืน แสงจากบอไฟไม่สามารถส่องไปถึงหัวของมันได้เลย ทั้งหมดที่พวกเขามองเห็นก็คือ อุ้งเท้าหนาข้างหนึ่งที่มีกรงเล็บแหลมคมบนพื้น เหนือกรงเล็บแหลมคมขึ้นไป ก็ปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีเขียว กรงเล็บนั้นส่องประกายคุกคามเมื่อแสงไฟกระทบมัน แบะ แบะ ราวกับว่าท่านแบะแบะรู้สึกถึงตัวตนที่อันตรายได้ จึงส่งเสียงร้องเตือนออกมา สิ่งที่สามารถทำให้สัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ระวังตัวได้ จะต้องไม่อ่อนแอไปกว่าท่านแบะแบะอย่างแน่นอน สัตว์ประหลาดยักษ์ตัวนั้นขยับมาข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่ละก้าวของมันทำให้พื้นดินใต้เท้ามันสั่นสะเทือน หมอกสีขาวล้อมรอบสัตว์ประหลาดตัวนั้นหนาแน่นมาก ในขณะที่มันเคลื่อนไหว หมอกรอบตัวมันก็ไม่ได้กระจายตัวออกไปเลย แต่กลับยิ่งหนาแน่นมากขึ้นกว่าเดิมอีก หมอกหนาแน่นนั้นดูเหมือนจะเป็นลมที่พัดดึงดูดเข้ามา และทำให้คณะเดินทางทุกคนรู้สึกถึงความร้อนได้ ขนาดที่ใหญ่โตจนเกินจินตนาการนั้นทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวได้อย่างมากมาย หนีเร็ว เย่ฉาหันมาพูดอย่างร้อนรน เขาไม่คิดว่าเจ้าตัวนี้จะถูกนำลงมาที่อาณาจักรล่างเพื่อเฝ้าพิทักษ์รักษาที่นี่ด้วย สวรรค์โปรด ทั่วทั้งโลกนี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถควบคุมเจ้าสัตว์ประหลาดนี้ได้ แล้วคนจากอาณาจักรแห่งความมืดเอาเจ้านี่มาไว้ที่นี่ได้ยังไงกัน สัญญาณเตือนภัยดังขึ้นในใจของพวกเขา ไม่มีใครสงสัยในการตัดสินใจของเย่ฉาตอนนั้นเลย แทบจะเป็นเวลาเดียวกับที่เย่ฉาตะโกน อูเสวียและทุกๆคนของนางก็หันหลังออกวิ่งเต็มฝีเท้า กลับไปตามทางที่พวกเขามาในทันที ความเร็วของเจ้าตัวนี้ไม่มากนัก ดังนั้นแค่วิ่งให้เต็มที่เพื่อหนีไปจากที่นี่ ยิ่งไกลยิ่งดีก็พอแล้ว เยี่ยเหมยนั้นคอยระวังตัวอยู่อีกด้านหนึ่ง เขาสบตากับเยี่ยฉาและเห็นรอยยิ้มขมขื่นที่ใบหน้าของกันและกัน ต่อให้พวกเขาสองคนจู่โจมสัตว์ประหลาดตัวนี้พร้อมกัน มันก็ยังเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะมันได้เลย ซึ่งตอนนี้ทางเลือกเดียวที่พวกเขามีก็คือ หนีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ นั่นเป็นโอกาสเดียวที่พวกเขาจะรอดชีวิต ทุกคนต่างก็วิ่งกันอย่างบ้าคลั่ง แต่พวกเขาต้องไปตามเส้นทางเดิมที่พวกเขามา หากผิดพลาดไปเพียงเล็กน้อย ก็อาจทำให้พวกเขาตกลงไปในบ่อน้ำไร้ก้นจำนวนนับไม่ถ้วน ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณนี้ พื้นดินแห่งนี้นั้นเต็มไปด้วยกับดัก และยังมีสัตว์ประหลาดที่ทำให้สัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์รู้สึกกลัวได้อยู่ด้านหลัง ทุกคนต่างก็รู้สึกหวาดกลัวจับขั้วหัวใจ ทันใดนั้น ความร้อนแผดเผาที่พวกเขารู้สึกเมื่อครู่ก็สัมผัสได้รุนแรงขึ้นที่ด้านหลัง อูเสวียหันกลับไปทันที และเห็นบอเพลิงสีเขียวพุ่งตรงมาที่นาง แบะ ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 670 วิกฤต ตอนที่ 1ท่านแบะแบะส่งเสียงร้องออกมา ทันใดนั้น ร่างเล็กกระจ้อยร่อยของมันก็กระโจนเข้าใส่อูเสืออย่างแรง กระแทกนางให้ออกไปจากตำแหน่งที่ยืนอยู่ ทำให้บอเพลิงสีเขียว กระแทกร่างเล็กๆของท่านแบะแบะในทันที เปลวไฟของมันปกคลุมท่านแบะแบะทั้งตัวในพริบตา ขนสีขาวราวกับหิมะของมันกลายเป็นสีดำและลุกไหม้ทันที อูเสือก็ใจหายวาบ เมื่อเห็นท่านแบะแบะที่ถูกไฟไหม้กลายเป็นสีดำทั้งตัวและล้มลงไปกับพื้น นางโผล่เข้าหาร่างเล็กๆนั้น พร้อมกับกอดท่านแบะแบะเอาไว้โดยไม่สนใจความร้อนที่แผดเผาแขนของนางเลยแม้แต่น้อย นางกอดร่างเล็กที่น่าสงสารเอาไว้แน่น จากนั้นเสียงระเบิดก็ดังขึ้นอีกครั้งจากภายในหมอก เมื่อเห็นอูเสือถูกโจมตี เชียวชูและคนอื่นๆก็หยุดทันที จากนั้นก็วิ่งกลับมาหาอูเสือ ก่อนที่พวกเขาจะไปถึงตัวอูเสือ สายลมรุนแรงก็พัดกระโชกขึ้นจากภายในหมอก ลมนั้นรุนแรงมากจนพัดเอาทุกคนในกลุ่มลอยขึ้นไปในอากาศ และหมุนวนอยู่ภายในสายลมนั้นอย่างไม่สามารถควบคุมได้ น้องอูเสีย ดวงตาของเชียวชูเบิกกว้าง ภายในพายุหมุนนั้น เขาเห็นอูเสียลอยหายไปในหมอกก่อนจะพบว่าตัวเองก็ลอยออกไปไกลเช่นเดียวกับคนอื่นๆ ภายในหมอกสีขาวที่มองไม่เห็นนั้น ทุกคนในกลุ่มต่างทยอยหายไปจากสายตากันทีละคน ในความมืด อูเสือถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา สมองของนางยังคงมึนงง หัวของนางปวดมาก และรู้สึกราวกับกระดูกทั่วร่างแตกหักทั้งหมด พื้นดินใต้ร่างของนางเย็นเฉียบ นางกระเสือกกระสนลุกขึ้นยืนในความมืด แต่ทันใดนั้น นางก็รู้สึกเจ็บที่ขาซ้าย เหงื่อเย็นๆไหลลงมาตามขมับเนื่องจากความเจ็บปวดอย่างรุนแรง มือของนางเอื้อมออกไปสัมผัสรอบๆตัว ภายในความมืดที่มองอะไรไม่เห็น ในที่สุด นางก็แตะโดนผิวเย็นๆของบอลไฟ นางคว้ามันไว้ทันทีและใส่หินวิญญาณเข้าไป แสงไฟกระพริบวูบวาบขึ้นมาขับไล่ความมืดมิดออกไป รอบด้านเป็นสีเทาและขาวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด รอยไหม้บนพื้นดูเหมือนถูกเผาด้วยเปลวเพลิงร้อนแรง ร่างสีดำไม่เกรียมขนาดเล็กนอนกองอยู่บนพื้นอย่างอ่อนแรง โดยไม่ขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อย อูเสียพยายามดันตัวเองให้ลุกขึ้น นางพยายามอย่างเต็มที่จะเคลื่อนที่ไป ขาซ้ายของนางหักจากแรงกระแทก และทุกการเคลื่อนไหวทำให้เหงื่อเย็นๆไหลลงมาตามใบหน้าของนาง อย่างไรก็ตาม นางกัดฟันลากตัวเองไปที่ด้านข้างของร่างเล็กกระจ้อยร่อยที่นอนนิ่งไม่ขยับนั้นอย่างช้าๆ ร่างสีดำไม่เกรียมที่นอนอยู่ในอ้อมแขนของอูเสียก็คือท่านแบะแบะที่ใช้ร่างของมันเองกันบอเพลิงสีเขียวให้อูเสียไว้ ในตอนนี้ขนสีขาวราวกับหิมะที่หนานุ่มของมันไม่เหลืออยู่อีกแล้ว ผิวหนังของมันถูกไฟไหม้อย่างหนัก มีบาดแผลบางแห่งที่มีเลือดไหลออกมาด้วย อูเสือไม่สนใจอาการของตัวเอง แต่รีบตรวจดูอาการของท่านแบะแบะ ทั้งตัวมีบาดแผลไฟไหม้อย่างรุนแรง ไม่เหลือที่ว่างเลยสักแห่ง มันหายใจหอบกระชั้นและอ่อนแรง ดวงตาที่เคยกระตือรือร้นของมัน ตอนนี้ปิดสนิท ใบหน้าสีดำแสดงออกถึงความเจ็บปวดทรมาน อูเสือถึงกับมือสั่น แต่ก็เพียงครู่เดียวเท่านั้น นางบังคับตัวเองให้สงบใจลงอย่างรวดเร็ว แล้วรีบเอาขวดยาออกมาจากถุงจักรวาลมิติหลายขวด เทยาทั้งหมดออกมาอย่างไม่ลังเล และผสมพวกมันกับน้ำ ก่อนจะทาลงบนตัวของท่านแบะแบะอย่างระมัดระวังและอ่อนโยน จากนั้นผิวหนังที่ไม่เกรียมเสียหายอย่างร้ายแรง ก็ค่อยๆมีปฏิกิริยาและดูดซับยารักษาเข้าไป อูเสวียทายาลงบนบาดแผลที่มีเลือดไหลของท่านแบะแบะด้วย ทุกครั้งที่ยาโดนแผล ร่างเล็กๆของท่านแบะแบะจะสั่นด้วยความเจ็บปวดอย่างรุนแรง ถ้าเคยเห็นว่าท่านแบะแบะน่ารักน่ากอดมาก่อน แต่ร่างเล็กๆกระจ้อยร่อยในอ้อมแขนของอูเสวียตอนนี้ กลายเป็นลูกบอลเนื้อน่าสยดสยอง เลือดที่ไหลออกมาจากบาดแผลของมันเปื้อนมือของอูเสวีย แต่นางไม่ลังเลที่จะอุ้มท่านแบะแบะไว้ในอ้อมแขนอย่างอ่อนโยนเลยแม้แต่น้อย เพื่อที่จะรักษาบาดแผลของมันได้อย่างละเอียด